بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีจากเอวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับนักเรียนทุกคน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้เรามาพบกันในวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคม 2564 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะเรียนรู้กันถึงเรื่องรุกลละหมาด รุกลละหมาดนั้นมีอยู่ 13 ประการด้วยกัน รุกลเนี่ยเป็นกฎเลยถ้าเราไม่ปฏิบัติเนี่ยถือว่าการละหมาดใช้ไม่ได้ ในละหมาดนั้นมีรุกลละหมาด มีสุนัตอับอาตมีสุนัตไฮอะห์ สามอย่างนี้เราต้องแยกได้ว่าที่เราทำอยู่เนี่ยอยู่ในส่วนของอะไร เป็นรุกล หรือว่าเป็นสุนัตอับอาตหรือว่าเป็นสุนัตไฮอะห์ สำหรับนี้เราเรียนรู้เรื่องของรุกลก่อน รุกลละหมาดเนี่ยมีอยู่13ประการถ้าเกิดว่าเราทิ้งไม่ทำมันเนี่ยเสียละหมาดเลยอันนี้สำคัญ มีอะไรบ้างข้อที่1ต้องเนียด นึกในใจเลยตั้งใจขณะที่กล่าวตักบีรตุลอิหรอม ที่จะเข้าละหมาดอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรเนี่ยเนียดนึกเลย อันเนี้ยถ้าไม่นึกไม่เนียดว่าเป็นละหมาดอะไรอะไรไงเนี่ยถือใช้ไม่ได้ สรุปว่าอะไรครับ เนียดเป็นรุกลนะการเนียดเป็นรุกลถ้าไม่เนียดใช้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะละหมาด ฟัรดูซุบฮีล่ะ อุซัลลีฟัรดัสซุบฮีรอกอะตัยนี อะดาอัลลิลลาฮิตะอาลาอะดาอันคือละหมาดคนเดียว นะครับ เนียดยังไงข้าพเจ้าตั้งใจละหมาดฟัรดูซุบฮี2รอกอะตในเวลาเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา อันนี้ในกรณีที่เราละหมาดคนเดียว ถ้าละหมาด2คนถ้าเป็นอิหม่ามก็อิมามมันลิลลาฮิตะอาลา ถ้าเป็นมะมูมผู้ตามก็อิมามมันมะมูมันลิลลาฮิตะอาลา ถ้าละหมาดคนเดียวก็อาดาอัลลิลลาฮิตะอาลานะวันนี้เราจะเรียนรู้ก็ละหมาดคนเดียวก่อน นะข้าพเจ้าละหมาดฟัรดูซุบฮี2รอกะอัต เพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา เพราะฉะนั้นในละหมาดเนี่ยจะต้องมี3อย่างแล้วเนียด นะครับเนียดที่ต้องครบ3อย่างมีกอซอตารอตาอินกอซอก็คือข้าพเจ้าตั้งใจละหมาดนะกอซอ ตารอตละหมาดได้ฟัดดูข้าพเจ้าตั้งใจละหมาดฟัดดูตาเย็นซุบฮีอันนี้ต้องมีครบ3อย่าง นะครับที่เหลือไม่เป็นไรถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรแต่3อย่างนี่ต้องทัน ข้าพเจ้าตั้งใจละหมาดฟัดดูซุบฮี2รอกะอัตเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา นะครับละหมาดคนเดียวนะ หรือว่าข้าพเจ้าตั้งใจละหมาดฟัรดูซุบฮีสองรอกะอัตในเวลาเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเราละหมาดในเวลาเราไม่ได้กอฎอใช้ นะครับเอาใหม่ข้าพเจ้าตั้งใจละหมาดฟัรดูซุบฮีสองรอกะอัตในเวลาเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาอันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับยืนตรงเท่าที่สามารถจะยืนได้ หากไม่สามารถยืนก็ให้นั่ง หากไม่สามารถนั่งก็ให้นอน นี่คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอื้อเฟื้อกับบ่าวของพระองค์ถ้ายืนไม่ไหวก็นั่ง นั่งไม่ไหวก็นอน ครับอันนี้อัลลอฮฺเอื้อให้เลยนั่นเราก็เรียนรู้ยืนตรงเท่าที่สามารถจะยืนได้ถ้ายืนมันไม่ไหวก็นั่งหรือยืนแล้วมันไม่ตรงจะหลังค่อมหน่อยก็ไม่เป็นไร นะครับอัลลอฮฺทรงรู้อัลลอฮฺทรงเห็นอัลลอฮฺทรงรู้ถึงเจตนาของเรานะครับก็คือข้อที่สองก็คือยืนตรง ง่ายๆสรุปนะหนึ่งเนียดสองยืนตรงข้อที่สามล่ะ ตักบีรตุลอิหรอมคือให้กล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัร ตอนนี้เข้าละหมาดตอนที่เนียดเมื่อกี้เนี่ย อุซัลลีฟัรดัสซุบฮีรอกอะตัยนีอะดาอะลิลลาฮิตะอาลาอัลลอฮุอักบัร อันเนี้ยคำกล่าวเนี่ยคือตักบีรตุลอิหรอมต้องกล่าวเข้าละหมาด อันนี้เป็นรุกลจำเป็นเลยนะครับข้อที่สามการกล่าวตักบีรตุลอิหรอม ข้อที่สี่ อ่านฟาติฮะห์ อ่านฟาติฮะห์ นะครับเป็นรุกลนะไม่อ่านไม่ได้นะส่วนสุเราะห์ล่ะสุเราะห์ไม่อ่านก็ยังได้ เพราะว่าไม่ใช่รุกลแต่การอ่านฟาติฮะห์นั้น จะต้องอ่าน นะครับแล้วก็เป็นภาษาอาหรับด้วยนะครับฟาติฮะห์ต้องเริ่มต้นด้วยบิสมิลลาห์นะครับจะอ่านดังอ่านค่อยเรื่องของเรา นะครับแต่ต้องอ่านนะอัลลอฮ์ก็จำนะนึกในใจกันนะอัลลอฮุอักบัร นะครับแล้วก็อ่านฟาติฮะห์ล่ะเป็นรุกลบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนทั้งจบเลย สุเราะห์เนี่ยสุเราะห์อ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าอ่านได้ก็ดี นะครับแต่ถ้าไม่อ่านฟาติฮะห์ล่ะไม่ได้ เพราะเป็นรุกลนะครับต่อมา อ่านฟาติฮะห์แล้วก็อ่านสุเราะห์แล้วก็รุกัวก้มรุกัวเนี่ย นะครับพร้อมกับหยุดนิ่งครู่หนึ่ง นะครับอัลลอฮฺอักบัรแล้วก้มรุกัวมือยันไว้ที่เข่านะครับหลังเสมอกับศีรษะ และกล่าวซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมวะบิฮัมดีฮีอันนั้นเป็นสุนนะ อันนั้นว่าไทยอะแต่อันนี้การที่เรารุกัวเนี่ยก้มเนี่ย รุกล จะต้องก้มโดยเจตนาก้มด้วยนะเจตนาก้มเราก้มเรารุกัวต่ออัลลอฮ์ การรุกัวนั้นเป็นรุกล ต่อมาข้อที่6 เงยศีรษะขึ้นจากรุกัวมายืนตรงพร้อมกับหยุดนิ่งครู่หนึ่ง ในแต่ละอิริยาบถเนี่ยจะต้องมีหยุดนิ่งครู่หนึ่งนะ ถ้าไม่หยุดนิ่งครู่หนึ่งเนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้ สมิอัลลอฮุลิมันฮามิดะห์ลงแล้วก็ลงสุญูดเลยไม่ได้ต้องสมิอัลลอฮุลิมันฮามิดะห์ให้นิ่งก่อน เขาก็เอาตัสบีฮ์ใส่เข้าไปสมิอัลลอฮุลิมันฮามิดะห์ร็อบบะนาละกัลฮัมดุ แล้วก็ลง เงยมาก็ต้องหยุดนิ่งครู่หนึ่งแล้วก็ลงนะครับการที่รุกัวเป็นรุกลเยติดานเป็นรุกล แล้วก็นิ่งครู่หนึ่งด้วยนะหยุดนิ่งครู่หนึ่ง ในขณะที่ยืนก็กล่าวร็อบบะนาละกัลฮัมดุ เนี่ยอันนี้คือรุกลนะเยติดาน สุญูด ลงไปสุญูดเนี่ยพร้อมกับหยุดนิ่งครู่หนึ่ง การสุญูดนั้นเป็นรุกล ส่วนการกล่าวตัสบีฮ์ซุบฮานะร็อบบิยาลอาลาวะบิฮัมดิฮีเนี่ยอันนี้เป็นสุนัตไฮอะห์ นะครับเราไม่กล่าวก็ไม่เสียละหมาดแต่ถ้าไม่สุญูดอะเสียละหมาดใช้ไม่ได้ สุญูดนั้นสำคัญนะครับส่วนว่าจะสุญูดอย่างไรวิธีการสุญูดยังไงเดี๋ยวเราเรียนรู้กันในบทต่อๆไปว่าในแต่ละอิริยาบถเนี่ยรายละเอียดมันเป็นอย่างไรก้มขนาดไหนสุญูดขนาดไหนนะครับตอนนี้เรียนรู้ก่อนว่าสุญูดเนี่ยเป็นรุกล ไม่สุญูดไม่ได้นะต้องสุญูด นะครับต่อมานั่งระหว่างสองสุญูดพอสุญูดแล้วก็เงยขึ้นมานั่งเนี่ยการนั่งนั้นน่ะ เป็นรุกล นะส่วนการอ่านตัสบีฮ์ก็ร็อบบิฟิลลีเนี่ยก็เป็นสุนัต แต่การนั่งเนี่ยเป็นรุกลจะต้องนั่งนะครับ ต่อมาการนั่งตะชะฮุดครั้งสุดท้าย นะครับการนั่งตะชะฮุดครั้งสุดท้ายส่วนจะนั่งอย่างไร นะเราได้เรียนรู้กันในคราวต่อๆไปว่าในแต่อิริยาบถเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์กันอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นนั่งอิฟติรอดไม่ว่าจะเป็นนั่งตะวัรรุกนะอิฟติรอดก็คือนั่งระหว่างสองสุญูดเมื่อกี้นี่ส่วนตะวัรรุกก็คือนั่งอ่านตะชะฮุดครั้งสุดท้ายนะครับ ต่อมาประการที่10อ่านตะชะฮุดคืออัตตะฮิยาเนี่ย เป็นทุกคนนะเพราะนั้นต้องอ่านให้ได้ นักเรียนต้องอ่านให้ได้แล้วก็สำคัญอ่านให้ถูกด้วยนะครับเหมือนกับฟาติฮะห์เลยตะชะฮุดเนี่ยก็คือรุกลเหมือนฟาติฮะห์เลยไม่อ่านไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในวันต่อๆไปด้วยกันฮะอ่านอย่างไรนะครับก็มันก็มีหลักการอ่านนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการชัดถ้อยชัดคำเนี่ยเราต้องเรียนนะครับเรียนไม่ได้ต้องเรียนว่าอ่านกันยังไงอัตตะฮิยาเนี่ยนะครับอัตตะฮิยาตุลมุบารากาตุสศอลาวาตุตตัยยิบาตุลิลลา จนกระทั่งจบนะเดี๋ยวคราวหน้าค่อยอ่านต่อเนี่ยรู้ก่อนว่ารุกลการอ่านเนี่ยเป็นรุกลนะครับจนกระทั่งจบเลยนะครับ อ่านศอลาวาตนบีเมื่อตะชะฮุดครั้งสุดท้าย นะอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดอันเนี้ยต้องอ่านคือทั้งหมดนั่นแหละตั้งแต่ชะฮุดถึงฟินอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีดเนี่ยนะต้องอ่าน นะครับข้อที่12ให้สลามครั้งที่1ฟินอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อันเนี้ยรุกล อันที่สองอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อันนี้เป็นสุนัต นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเป็นรุกลนะครับ ข้อที่13ก็คือเรียงตามลำดับ จากข้อ1ถึงข้อ13อย่าสลับ หรือละเว้นข้อ1ข้อใดถ้าเกิดสลับหรือว่าละเว้นถือว่าการละหมาดครั้งนั้นใช้ไม่ได้ นี่ครับหลักๆเลยนะเนี่ย13ประการเนี่ยคือต้องมี ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยตัสมียะห์ต่างๆในอิริยาบถต่างๆเนี่ยเราเรียนรู้กันเพื่อจะเป็นสุนนะเพื่อที่จะประกอบผลบุญนั้นมากขึ้นมีอะไรบ้างเราได้เรียนรู้กันในครั้งต่อๆไปนะครับเราก็เนียดเลยว่าเราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่าเป็นนึกว่าไม่เรียนเลิกเรียนแล้วไม่เอาเรียนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายไปนะครับมีเวลาตอนไหนเราก็เรียนแต่ตอนนี้เรามีคลิปเนี่ยจะดูตอนไหนก็ได้นะครับไม่เข้าใจไงเราก็ถามผู้รู้ถามคุณพ่อคุณแม่ถามโต๊ะกีเราอยู่ใกล้ๆเราก่อนเอาคนใกล้ๆใกล้ตัวก่อนนะครับก็ความรู้เนี่ยมันต้องแสวงหานะต้องแสวงหาต้องถามไถ่กันแล้วก็สำคัญนะครับเมื่อรู้แล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติด้วย สรุปนะครับ รุกลละหมาดนั้นมี13ประการนะครับ13ประการนะ จะสลับหรือละเว้นข้อหนึ่งข้อใดการละหมาดก็นั้นใช้ไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมเรื่องของโรคระบาด เราก็ยังต้องรณรงค์กันอยู่ป้องกันกันอยู่ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าให้เราเนี่ยพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บพ้นจากโรคระบาดนี้แล้วเราก็ป้องกันด้วยล้างมือบ่อยๆออกจากไหนก็ปิดแมสหรือว่าคนที่คนเยอะๆเราก็หลีกเลี่ยงไม่ไปอย่าไปรวมนะครับคนเยอะๆอย่าไปรวม นะครับแล้วก็ขอดุอาแล้วก็สำคัญ ละหมาดเมื่อได้เวลาโดยเฉพาะคนที่บ้านรณรงค์ช่วยกันถามหาช่วยกันถามถึงว่าละหมาดแล้วหรือยังชวนคุณพ่อคุณแม่ชวนคนในบ้านละหมาดเราจะได้เป็นอุมมะห์เราได้เป็นประชากรของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่จะได้เข้าสวรรค์พร้อมๆกันนะครับถ้าละหมาดทั้งบ้านก็เข้าสวรรค์ทั้งบ้านเลยขอให้พวกเรานั้น เรียนอย่างมีความสุขและพ้นจากโรคภัยต่างๆครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์